วันนี้ทำ vlog ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเครื่องเสียง Innova คันนี้ ให้มาเป็นเซตนี้ ก็คือผมมีอยู่แล้วนะครับ ถอดจากคันเดิมมาเป็นลำโพง Bose 1070 รุ่นท็อปคู่หน้า มันไม่มี spacer นะครับ เราก็เลยซื้อของจีนมา ใน Shopee นะครับ มีขาย spacer Toyota ที่เป็นรุ่น 2005 ขึ้นมาเนี่ย ปีนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ 6 นิ้วครึ่ง ใส่กับ BYD ได้นะครับ มีคู่หลังก็คือยึดน็อตได้เลย สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ spacer ตัวปลั๊กแปลง อันนี้คือปลั๊กแบบตรง Toyota นะครับ เสียบปุ๊บอันนี้เสียบฝั่งรถ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถ เพราะว่ารถปียังใหม่ ก็ไม่อยากไปยุ่งกับมันมากแล้วนั่นเป็น tweeter ที่อาจจะต้องแกะแล้วใส่เข้าที่เดิมนะครับ อุปกรณ์หัวแรงปัก มีตัวตะกั่ว มีที่มิเตอร์วัดไฟ มีคีม มีกรรไกร มีท่อหด ก็ตามสูตรนะครับแล้วเดี๋ยวเริ่มรื้อให้ดู อันดับแรกนะครับ ถอดแผงประตูให้ออกทั้ง 4 บาน ถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันแกะ ยังไงนะ หลุดออกมาแล้วนะครับ มีน็อตอยู่ 1 2 3 มีตรงที่มือดึงนี้ด้วย ตัวลำโพงคือชุดนี้นะครับ เราก็ดึงปลั๊กออก แล้วรีเวทตรงนี้เอาสว่านมายิงให้มันรีเวทมันขาด แล้วก็เอาน็อตเบอร์ 10มาใส่นะครับ อันนี้เดิมๆไม่เคยรื้อเลยโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนลำโพงกันครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวออกทุกแผงง่ายมาก ก็เดี๋ยวถอดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลำโพงแล้วถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถอดลำโพง4ประตูเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมน็อตนะครับ อันนี้เบอร์10ตัวผู้ตัวเมีย เอามาไว้ไขล็อก spacer 3รูที่ถอดมาจากตรงนี้ นี่ลำโพงเดิม แม่เหล็กมันมีเนี่ย นิดเดียวเองเนี่ย เสียงมันเลยธรรมดานะครับ ถ้าเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าไปใหม่ เรียบร้อยนะครับ ใส่ลำโพงคู่หลังแล้ว เนี่ยเนียนๆเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้ใส่อันนี้ของโบ๊ทนะครับ ใส่ของโบ๊ททั้งคันเลยชั้นนี้นี่นะครับ ใส่ลำโพงเรียบร้อย เดี๋ยวใส่แผงประตูนะครับ มองเห็นเนี่ยมีโลโก้ด้านในนะครับยี่ห้อโบ๊ท ก็คือไม่ต้องดัดแปลงตัวรถนะครับ ทั้งประตูหน้าประตูหลัง นี่ก็เปลี่ยนละ เนียนๆ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ แล้วหลักการของผมเนี่ย ก็ เปลี่ยนเฉพาะตัวลำโพงนะครับ วิทยุเนี่ยเป็น front เดิม เพราะว่า front เดิมเนี่ย มันมีข้อดีของมันคือ เป็นแบบ นี่ คือ option มันค่อนข้างดี นี่เข้าแผนที่เห็นไหม ผมว่ามันโอเคเลยนะ จริงๆอะวิทยุเดิมติดรถ แล้วก็ กล้องถอย นี่ หักเลี้ยวตามพวงมาลัย แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ก็เปลี่ยนแค่เฉพาะลำโพงก็พอ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JOe_life 888 เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ